ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
กระบี่ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้สร้างเฉินเซี่ยงตกตะลึงเขาเดาว่าชายผู้นี้คงนำวัสดุล้ำค่ามาให้วังกระบี่เทพสร้างเป็นอาวุธให้และจากสีหน้าของมันแล้วดูเหมือนจะสำคัญมาก ยามบ่ายจึงจะเสร็จชายชรากล่าวตอบ ไหนเจ้าบอก15 เดือนก็เสร็จ นี่ผ่านมา18 เดือนแล้ว ชายคนนั้นแค่นเสียง เรามีปัญหาบางอย่างจึงทำตามที่กล่าวไม่ได้ชายชรากล่าวเบาๆชายคนนั้นนั่งลงเก้าอี้ตั้งแต่มามันไม่สนใจเฉินเซี่ยงและดูเหมือนมันจะไม่สนใจผู้ใดมันนั่งกระดอกหลับตาเพื่อรอกระบี่ เจ้านั่นแข็งแกร่งมากไม่รู้ว่ามันมาจากขุมกำลังไหน หลงเสวียอีกล่าวด้วยความสงสัย น่าจะเป็นขุมกำลังที่เกี่ยวข้องกับกระบี่ขุมกำลังที่สามารถหาวัสดุมาสร้างกระบี่ศักดิ์ได้นั้นในแดนสวรรค์ทั้ง9มีเพียง2แห่งเท่านั้นเป่ยยู่ยู่กล่าวแห่งแรกคือดินแดนต้นกำเนิดโบราณที่นั่นมีเขตอันตรายอยู่มีเพียงขุมกำลังที่ทรงพลังมากๆเท่านั้นถึงจะเข้าไปยังใจกลางของเขตอันตรายได้อย่างปลอดภัย อีกแห่งคือเมืองกระบี่สวนซูเหมยเหยากล่าวเมืองกระบี่สวนตั้งอยู่บนยอดเขายักษ์ย้ายเป็นเมืองลอยฟ้าที่แม้จะผ่านมาล้านปียังไม่เคยร่วงหล่น เหตุผลที่มันนำวัสดุล้ำค่ามาให้สร้างกระบี่ศักดิ์อาจเป็นไปได้ว่าชายคนนั้นเป็นตัวตนระดับสูงของเมืองกระบี่สวนซูเหมยเหยากล่าวในอดีตข้าและศิษย์พี่เคยไปเมืองกระบี่สวนคนที่นั่นแข็งแกร่งมากและที่นั่นก็มีวัสดุล้ำค่ามากมายขายด้วย เฉินเซี่ยงหันมองชายคนนั้นอีกครั้งหน้าตาของมันไม่หล่อเหลามากนักแต่ก็ถือว่าใช้ได้การแต่งตัวดูดีและสะอาดสะอ้าน ผู้อาวุโสว่านใครมาหาข้า หลิวเมิ่งเอ๋อเดินมายามนี้นางสวมชุดกระโปรงสีดำมัดผมทรงหางม้าดูแล้วเหมือนมาดของผู้สร้าง ข้าเอง เฉินเซี่ยงยืนขึ้นพลางกล่าวกับนางด้วยสัมผัสเทพพี่เมิ่งเอ๋อ เมื่อได้ยินเสียงด้วยสัมผัสเทพนางรู้ทันว่าเป็นเฉินเซี่ยง ขณะที่นางกำลังจะกล่าวจู่ๆชายที่นั่งหลับตาก็ลืมตาขึ้นเจ้าเหรอบุตรสาวของหลิวซ่งหยู แล้วท่านล่ะ หลิวเมิ่งเอ๋อขมวดคิ้วนางไม่ชอบชายคนนี้สักเท่าใดนักเฉินเซี่ยงคิดว่าที่ชายคนนั้นลืมตาขึ้นเพราะอยากเห็นหลิวเมิ่งเอ๋อ ชายคนนั้นกล่าวด้วยสายตาเย้ยหยันหลัวยี่เทาแห่งเมืองกระบี่ส่วน เจ้าสมควรรู้จักข้า เจ้าเองเหรอสีหน้าของนางแปรเปลี่ยนเล็กน้อยนางขบริมฝีปากพลางกล่าวกับเฉินเซี่ยงเจ้ามีเรื่องอะไรถึงได้มาหาข้า ตามข้ามาเถอะ เมื่อหลัวยี่เทาเห็นหลิวเมิ่งเอ๋อไม่สนใจมันไม่พอใจทันทีเจ้าจะไปไหน ในเมื่อเจ้ารู้ว่าข้าจะมาเอากระบี่ศักดิ์สิทธิ์ทำไมเจ้าไม่ยอมออกมาหาข้า หลิวเมิ่งเอ๋อโกรธแต่นางควบคุมตนเองได้เป็นอย่างดีข้าศึกษาการสร้างกระบี่ไม่ได้มีเวลาว่างมากขนาดนั้น ยามนี้เฉินเซี่ยงไม่พอใจมากเหตุใดหลิวเมิ่งเอ๋อถึงต้องออกมาหามัน แต่เขาก็พอคาดเดาได้ หลัวยี่เทาแค่นเสียงมันกล่าวด้วยโทสะหมายความว่าเจ้าไม่อยากพบข้า ทำไม หากสตรีคนใดที่จะแต่งงานกับข้าวกล้าวหย่องอวดดีข้าจะทำให้มันผู้นั้นประสบกับชะตากรรมที่เลวร้าย หลิวเมิ่งเอ๋อสูดหายใจลึกเพื่อสะกดโทสะฮึม ไม่ว่ายังไงข้าก็ไม่แต่งงานกับเจ้า เฉินเซี่ยงเข้าใจเรื่องราวบิดาและมารดาของนางจัดแจงเรื่องแต่งงานอย่างลับๆและนี่ก็ดูเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่นางได้พบอีกฝ่าย ในเมื่อเจ้าพูดถึงขนาดนี้ ดี ถึงข้าไม่ต้องการเจ้าข้าก็จะเอาเจ้ามาเป็นภรรยาให้ได้เพราะยังไงซะเรื่องงานแต่งของเราก็ถูกเตรียมไว้แล้วหลัวยี่เทายิ้มเย้ย เฉินเซี่ยงกำหมัดแน่นหากไม่เพราะหลิวเมิ่งเอ๋อรั้งตัวไว้เขาอาจทุ่มทุกสิ่งเพื่อสังหารอีกฝ่าย ข้ามีสตรีมากมาย หากเจ้าเป็นสตรีที่มีดีแค่เรือนร่างข้าอาจพาเจ้าเข้าตระกูล หากอ้อนวอนแต่ตอนนี้ ฮึม เจ้าต้องเป็นของข้าเจ้าเป็นสตรีที่ทรงพลังคู่ควรให้เข้าร่วมตระกูลหลัวของข้าหลัวยี่เทายิ้มชั่วร้าย พี่เมิ่งเอ๋อข้าจะฆ่ามัน เฉินเซี่ยงกล่าวกับนางด้วยสัมผัสเทพ ใจเย็นใจเย็น นางเร่งพาเฉินเซี่ยงจากไปทันที พี่เมิ่งเอ๋อทำไมท่านโกรธขนาดนั้น ใครทำให้ท่านโกรธ เซียนเซียนเห็นหลิวเมิ่งเอ๋อพาชายคนหนึ่งมาสีหน้าของหลิวเมิ่งเอ๋อดูโกรธเคืองมากแม้นางจะเป็นอาจารย์ของเซียนเซียนแต่ดูเหมือนยามนี้ทั้งสองจะเรียกขานกันเป็นพี่น้อง หรือคนผู้นี้ล่วงเกินท่าน ข้าจะจัดการมันเดี๋ยวนี้ เซียนเซียนขมวดคิ้วพลางจ้องมองเฉินเซี่ยงเมื่อเห็นสีหน้าของเซียนเซียน เขาคาดไม่ถึงว่าเซียนเซียนจะมีจิตสังหารมากขนาดนี้ ไม่ใช่เขาแต่เป็นหลัวยี่เทา นางประคองเฉินเซี่ยงนั่งลงเก้าอี้ เมื่อเซียนเซียนเห็นเฉินเซี่ยงคลานคืนร่างมาดนางจึงเดาเรื่องราวที่เกิดขึ้นออกนางรู้เรื่องหลัวยี่เทาเรื่องนี้ทั้งนางและหลิวเมิ่งเอ๋อต่างเป็นกังวลและนางก็รู้ด้วยว่าเฉินเซี่ยงพบหลัวยี่เทาแล้ว มันชักจะเหิมเกริมไปแล้ว ทำไมไม่ให้ข้าสั่งสอนมัน เฉินเซี่ยงกล่าว มันเป็นเซียนจวิน เจ้าเอาชนะได้เหรอ ที่สำคัญบิดาและปู่ของมันก็เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังหลิวเมิ่งเอ๋อแค่นเสียง ถึงจะเอาชนะไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ทำให้มันเป็นหมันได้ มีผู้หนุนหลังที่ทรงพลังแล้วยังไง ขนาดเจ้าชายมังกรศักดิ์สิทธิ์ข้ายังกินมันมาแล้ว เฉินเซี่ยงเย้ยหยัน แก้ปัญหาด้วยวิธีนั้นไม่ได้ข้าต้องคำนึงถึงบิดามารดาข้าพวกท่านเป็นผู้จัดแจงงานแต่งงานข้าไม่อาจสังหารมันด้วยเหตุผลที่ไม่อยากแต่ง หลิวเมิ่งเอ๋อไร้หนทางเมื่อถึงยามนั้นข้าจะหนีไปพร้อมกับเซียนเซียน เซียนเซียนถอนหายใจข้าได้ยินมาว่าหลัวยี่เทาเป็นคนเย่อหยิ่ง แต่คาดไม่ถึงว่ามันจะชั่วช้ากว่าข่าวลือมาก มันทำอะไรท่านบ้าง หลิวเมิ่งเอ๋อบอกเล่าในสิ่งต่างๆเกี่ยวกับหลัวยี่เทา ช่างมันเถอะ ว่าแต่เจ้ามีเรื่องอะไรถึงมาหาพวกข้า หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวถามถ้าเจ้ามาช้ากว่านี้พวกข้าอาจไม่อยู่แล้ว ข้าแค่อยากมาพูดคุยเพราะข้ากำลังจะไปที่แห่งหนึ่งเฉินเซี่ยงกล่าวถามแล้วท่านจะกลับแคว้นเซียนเหรินหวางใช่ไหม จะออกเดินทางเหรอ เซียนเซียนกอดเฉินเซี่ยงแล้วยิ้มพลางกล่าวพวกเราก็จะเดินทางเหมือนกัน พวกเราเตรียมจะไปแดนสวรรค์มังกรพร้อมกับบิดามารดาของพี่เมิ่งเอ๋อ เฉินเซี่ยงก็จะไปที่นั่นพอดีเขาเดาว่าที่ตระกูลเซี่ยเร่งจากวังเซียนกระบี่เทพไปบางทีพวกมันอาจไปแดนสวรรค์มังกรพวกมันคงวางแผนทำอะไรสักอย่าง พวกเจ้าจะไปทำอะไรที่นั่น เฉินเซี่ยงเองก็เตรียมจะเดินทางไปแดนสวรรค์มังกรเพื่อตามสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจตกทอดไว้ บิดามารดาของข้ากล่าวว่ามีคนเทียบเชิญให้ไปแต่เป็นใครนั้นข้าก็ไม่รู้ผู้ที่ร่วมเดินทางมีมากมายหนึ่งในนั้นก็เป็นตระกูลมังกรจักรพรรดิหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวเจ้าก็จะไปแดนสวรรค์มังกรเหรอ เฉินเซี่ยงพยักหน้าข้าไม่รู้ว่าพวกท่านก็ไปเหมือนกัน แล้วคนที่เชิญมันเชิญให้ไปทำอะไรที่นั่น พวกข้าจะไปหาวัสดุสร้างอาวุธแล้วเจ้าล่ะ เซียนเซียนกล่าวถาม กระบี่ศักดิ์ปีศาจสวรรค์บอกให้ข้าไปที่นั่นแต่เพราะอะไรข้าเองก็ไม่รู้ข้าก็เลยตัดสินใจจะไปดูเฉินเซี่ยงกล่าว กระบี่ศักดิ์ปีศาจสวรรค์ หลิวเมิ่งเอ๋อและเซียนเซียนประหลาดใจและสงสัย ที่นั่นมีสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจตกทอดไว้เฉินเซี่ยงกล่าวกับพวกนางด้วยสัมผัสเทพ ไม่รู้ว่าที่เจ้าและข้าไปเป็นที่เดียวกันหรือเปล่าเพราะผู้ที่เป็นคนเทียบเชิญบิดามารดาข้าเป็นคนของดินแดนต้นกำเนิดโบราณ พวกมันเชี่ยวชาญการหาวัสดุในการหลอมสร้างบางทีสถานที่ที่มันจะพาไปคงมีวัสดุมากมาย พวกมันเทียบเชิญคนไปมากมายบิดาของข้าบอกว่าไม่มีอันตรายข้าจึงพาเซียนเซียนไปด้วยหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าว น่าจะเป็นที่เดียวกันเฉินเซี่ยงกล่าวเบาๆก็หวังให้เป็นแบบนั้นหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวอย่างอ่อนโยน ที่นั่นต้องมีสิ่งที่เหมาะกับเจ้าแน่เซียนเซียนยิ้มพลางกล่าว ข้าก็ได้วัสดุหลอมสร้างชั้นยอดมาเหมือนกันท่านน่าจะได้แล้วก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงใช้ให้ฮวาเซียงเว่นำวัสดุหลอมสร้างที่เขาได้มาส่งต่อให้หลิวเมิ่งเอ๋อ เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวข้าจะไปแล้วขอข้ากอดพวกท่านหน่อย ไม่ หลิวเมิ่งเอ๋อหน้าแดงนางมองแขนทั้งสองข้างของเฉินเซี่ยงที่กำลังเคลื่อนเข้าหานางและเซียนเซียน แม้นางจะปฏิเสธแต่สุดท้ายนางและเซียนเซียนก็หนีไม่พ้นอ้อมกอดของเขาจากนั้นทั้งสามก็หยอกล้อกัน คืนนี้ข้าพักที่นี่ได้ไหม เฉินเซี่ยงยิ้มชั่วร้าย ไม่ได้ เซียนเซียนแค่นเสียงและหน้าแดงนางรู้ว่าเฉินเซี่ยงคิดอะไร ที่นี่วังกระบี่เทพนะ เจ้ารีบไปเถอะหลิวเมิ่งเอ๋อก็หน้าแดงเช่นกัน เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวงั้นคงต้องรอโอกาสหน้า เฉินเซี่ยงหยอกล้อกับพวกนางก่อนจะกลับออกมาเมื่อออกมานอกวังกระบี่เทพเขาไม่พบหลัวยี่เทาแล้ว แต่ขณะที่เขาเดินอยู่นั้นกลับมีกลุ่มคนมารุมล้อมคนเหล่านี้เป็นเหรินเซียนขั้นสุดท้ายพวกมันบังคับและผลักให้เฉินเซี่ยงขึ้นไปบนรถม้า เฉินเซี่ยงสามารถจัดการกับคนกลุ่มนี้ได้อย่างง่ายดายแต่เขาอยากรู้ว่าใครเป็นคนบงการพวกมัน หลังจากไปถึงห้องแห่งหนึ่งเขาเห็นบุรุษหนุ่มนั่งอยู่บนเก้าอี้หรูหราและคนผู้นั้นคือหลัวยี่เทา บอกมาว่าเจ้าไปหาหลิวเมิ่งเอ๋อทำไม หลัวยี่เทาตะคอกจากสีหน้าของมันดูเหมือนมันจะหวงหลิวเมิ่งเอ๋อมากแม้มันจะกล่าวไม่ดีกับนางก็ตาม เจ้าและนางมีความสัมพันธ์ที่เหนือกว่าสหายทั่วไปข้ารู้ว่านางโกรธและเจ้าก็โกรธกระทั่งคิดจู่โจมข้า แม้มันจะเย่อหยิ่งจองหองแต่มันไม่โง่แม้มันจะยั่วยุหลิวเมิ่งเอ๋อแต่มันก็สัมผัสถึงโทสะของเฉินเซี่ยงได้อย่างชัดเจน อยากรู้ไปทำไม เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ดูเหมือนเจ้าจะเก่งน่าดูอยากจะลองบันดาลโทสะกับข้าที่นี่ไหมล่ะ หลัวยี่เทาเย้ยหยันบอกมาว่าเจ้าเกี่ยวข้องอะไรกับนางทำไมถึงได้แอบไปพบนาง ถามปู่เจ้าดูสิ เฉินเซี่ยงคำรามพลังในร่างปะตุเหรินเซียนรอบกายเปล่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดร่างปลิวปะทะเข้ากับกำแพง สารเลว ข้าไม่เคยยั่วยุเจ้าแต่เจ้ากลับคิดจับตัวข้า คิดจะจับข้ามาทรมานหรือไง น้ำเสียงของเฉินเซี่ยงแฝงด้วยโทสะก่อนที่เงาร่างของเขาจะโผล่ขึ้นด้านหน้าของหลัวยี่เทาในพริบตา หลัวยี่เทายังคงนั่งอยู่ที่เดิมสีหน้าเย้ยหยันราวกับไม่สนใจการจู่โจมของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงฟาดฝ่ามือใส่ใบหน้าของมันอย่างรุนแรงแต่มันกลับแค่นเสียงก่อนปรากฏกรอบปราณสลายการจู่โจมของเฉินเซี่ยงในพริบตา อย่างมากเจ้าเป็นแค่เหรินเซียนขั้นสุดท้ายต่อให้เจ้าเป็นเซียนจวินก็ทำลายการป้องกันข้าไม่ได้ ข้าคือครึ่งก้าวบรรลุเซียนหวางเจ้ามันก็เป็นได้แค่มดปลวก หลัวยี่เทาเย้ยหยันทั่วร่างของมันห่มคลุมด้วยเกราะที่ทรงพลังแต่ถึงอย่างนั้นตัวมันก็ทรงพลังไม่ธรรมดามันฝึกฝนทักษะวิชามากมายจนไม่เห็นการจู่โจมของเฉินเซี่ยงอยู่ในสายตา ห้องที่ทั้งหมดอยู่ถูกทำลายเมื่อผู้คนที่ผ่านไปมาเห็นคนสู้กันในเขตของวังกระบี่เทพพวกมันต่างตกตะลึง ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหากเจ้าไม่ตอบคำถามข้าข้าจะตัดมือทั้งสองข้างของเจ้าจับเจ้าแก้ผ้าตรึงเจ้าไว้บนรถแล้วขับอ้อมวังกระบี่เทพสีหน้าหลัวยี่เทามืดมนและเย็นชาดูเหมือนมันจะไม่กลัววังกระบี่เทพ เฉินเซี่ยงสูดหายใจลึกเขากล่าวในใจมังกรน้อยขอข้ายืมมาพลังล้อฟันมันหน่อย ตั้งแต่ที่สัมผัสถึงโทสะของเฉินเซี่ยงนางเตรียมพร้อมอยู่แล้ว เสียงคำรามของเฉินเซี่ยงก่อนหน้านี้เข้าหูของหลิวเมิ่งเอ๋อและเซียนเซียนพวกนางรู้ว่ายามนี้เฉินเซี่ยงต้องสู้กับหลัวยี่เทา พวกนางเร่งตามผู้อาวุโสของวังกระบี่เทพไปจนเห็นเฉินเซี่ยงที่กำลังยืนกำหมัดแน่นด้วยโทสะ ส่วนหลัวยี่เทาก็นั่งมองเฉินเซี่ยงด้วยสีหน้าเย้ยหยัน หลัวยี่เทาเจ้าทำอะไร หลิวเมิ่งเอ๋อโกรธนางรู้ว่าเฉินเซี่ยงไม่ลงมือกับมันอย่างไร้เหตุผล หลัวยี่เทากล่าวตอบข้าก็แค่อยากรู้ว่ามันไปหาเจ้าทำไม อีกไม่นานข้าและเจ้าจะแต่งงานกันข้าจึงต้องรู้ทุกการเคลื่อนไหวและทุกการกระทำของเจ้าแต่เจ้านี่มันปากแข็งไม่ยอมบอก หลิวเมิ่งเอ๋อโกรธมากจนเกือบจะคุมตัวเองไม่อยู่เซียนเซียนก็พร้อมลงมือแล้วเหมือนกัน แต่ในขณะนั้นแขนทั้งสองข้างของเฉินเซี่ยงกลับปลดปล่อยปราณมังกรมมหาศาลกล้ามเนื้อบนใบหน้าบิดกระตุกเขาคำรามเจ้าแซ่หลัวข้าจะทำให้เห็นว่าหมัดของข้าแข็งกว่า แล้วเฉินเซี่ยงก็เหวี่ยงหมัดเข้าใส่หลัวยี่เทาอย่างรวดเร็วแต่มันเองกลับยังคงสีหน้าเย้ยหยันราวกับไม่สนใจหมัดของเฉินเซี่ยง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ